สวยมาก นี่แหละค่ะปากที่ใฝ่ฝันเสกได้ที่เฟรินคลินิกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอเฟิร์นเฟรินคลินิกนะคะ วันนี้หมอเฟิร์นก็อยู่กับน้องมินนะคะ ซึ่งน้องมินเนี่ยก็มาปรึกษาหมอเฟิร์นเรื่องการฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะทำไมถึงอยากทำโปรแกรมฟิลเลอร์ปากนะคะ
ค่ะก็เห็นเฟรินคลินิกนะคะผ่านทาง Facebook ค่ะแล้วก็เห็นคุณหมอเฟิร์นนะคะฉีดปากให้คนไข้สวยมากๆค่ะปกติมิ้นเองก็ประกวดนางงามค่ะแต่ว่าทรงปากก็ไม่ค่อยชัดอยากให้คุณหมอเฟิร์นช่วยปรับแก้รูปปากให้แบบสวยอวบอิ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม คือหนึ่งองค์ประกอบของนางงามคือปากต้องชัดเนาะดูอวบอิ่มใช่แล้ววันนี้หมอเฟิร์นก็จะมาทำปากสวยๆให้น้องมิ้นด้วยตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอกระจกให้น้องมิ้นหน่อยนะคะ
สวยมาก สวยมากค่ะตอนนี้
เป็นยังไงบ้างคะเป็นเป็นแบบที่เราจินตนาการไว้ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบสายฝอที่ถูกต้องค่ะ
สายฝอที่ดูไม่แบบ
ใช่
ไม่ดุดัน
ใช่ค่ะเป็นสายฝอที่แบบไม่ burn เกินไปค่ะ
ใช่ก็คือก็ก็หมอเฟิร์นก็ดีไซน์ให้เข้ากับหน้าแล้วก็รูปปากเดิมของน้องมิ้นเลย
หน้าดูเป็นมิตรขึ้นมา
ตาใช่ก็คือน้องมิ้นเนี่ยมีตาที่ค่อนข้างเฉี่ยวนิดนึงถ้าจะให้ปากแบบทรง fierce เนี่ยจะดูแบบหน้ายากเนาะอ่าเราต้องทำให้ปากดูแบบ soft ละมุนใสด
ชอูบละมุนมากตอนนี้ชอบมากค่ะ
แบบ feel Lady Dior มากเลยตอน
ใช่ค่ะเหมือนยิ้มตลอดเวลา
<laughs> ใช่ค่ะก็อันนี้นะคะหมอเฟิร์นก็ใช้ฟิลเลอร์ทั้งหมดหนึ่งซีซีนะคะตัว Restylane Kysse เนี่ยจะค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะจะเห็นว่าไม่เป็นก้อนไม่ไม่ดูปลอมแล้วก็หลังทำเนี่ยก็จะมีความบวมเดี๋ยวมันก็จะยุบลงประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากเราไม่ได้ทำบวมเยอะดังนั้นมันจะยุบไม่เยอะมีอะไรที่อยากจะบอกคนที่กำลังลังเลว่าจะทำฟิลเลอร์ปากดีไหมหรือว่าจะทำที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องลังเลเลยค่ะมาเลยค่ะที่นี่เฟเรนคลินิกนะคะปากสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะปากที่ใฝ่ฝันเสกได้ที่เฟเรนคลินิกเลยค่ะ
แค่ซีซีเดียวก็สวยเลย
สวยได้ใช่ซีซีเดียว
ใช่โอเคค่ะ